นิทานเรื่อง หนูน้อยหมวกแดง นานมาแล้วมีเด็กหญิงตัวเล็กน่ารักที่ใครๆต่างเรียกว่า หนูน้อยหมวกแดง เพราะเธอมักจะสวมเสื้อคลุมสีแดง ซึ่งคุณยายเป็นคนเย็บให้ไปไหนมาไหนเสมอ วันหนึ่ง แม่บอกหนูน้อยหมวกแดงให้นำตะกร้า ซึ่งมีขนมเค้ก นม และน้ำผึ้งไปเยี่ยมคุณยายที่กำลังป่วยที่บ้านกลางป่า โดยก่อนออกจากบ้าน แม่ได้กำชับไม่ให้ทะเลถลายที่ไหน เมื่อหนูน้อยหมวกแดงมาถึงป่า เธอเพลิดเพลินกับดอกไม้ที่อยู่สองข้างทาง ทำให้ลืมคำเตือนของแม่ บังเอิญมีหมาป่าตัวหนึ่งได้ผ่านมาเห็นหนูน้อยหมวกแดงเข้า มันจึงเข้าไปทักทายว่า สวัสดีเด็กน้อย เจ้าถือของมากมายจะไปไหนหรือ หนูน้อยหมวกแดงจึงตอบไปว่า ฉันกำลังจะเอาขนม นม และน้ำผึ้งไปเยี่ยมคุณยายที่บ้านกลางป่าจ้ะ หมาป่าได้ยินดังนั้นจึงชี้นิ้วไปอีกทางหนึ่ง พร้อมกับพูดออกไปว่า ถ้าเธอเดินไปทางนั้นจะทำให้ไปถึงบ้านคุณยายเร็วขึ้นนะ หนูน้อยหมวกแดงหลงเชื่อจึงรีบเดินไปทันที จากนั้นหมาป่าก็วิ่งไปบ้านคุณยายอย่างรวดเร็ว ก๊อกก๊อกก๊อก หมาป่าเคาะประตูบ้านคุณยาย คุณยายส่งเสียงตอบว่า นั่นใครน่ะ หมาป่าทำเสียงเล็กแหลม หนูคือหนูน้อยหมวกแดงเองจ้า คุณยายตอบด้วยความดีใจ เข้ามาสิจ๊ะ ยายไม่ได้ล็อกประตูไว้ หมาป่ารีบเข้ามาในบ้าน มันจับคุณยายไปใส่ไว้ในตู้เสื้อผ้า จากนั้นก็แต่งตัวเป็นคุณยาย แล้วไปนอนบนเตียงรอให้หนูน้อยหมวกแดงมาถึง เมื่อหนูน้อยหมวกแดงมาถึงก็พบว่าประตูบ้านคุณยายถูกเปิดไว้ เธอจึงรีบเดินตรงไปหาคุณยายที่เตียง เมื่อพบคุณยาย เธอก็พูดขึ้นว่า คุณยายคะ ทำไมหูของคุณยายใหญ่จัง หมาป่าตอบเสียงแหลมไปว่า ก็จะได้ฟังเสียงหนูชัดๆไงจ๊ะ หนูน้อยหมวกแดงถามต่อว่า แล้วทำไมตาของคุณยายใหญ่จังคะ หมาป่าจึงตอบว่า ก็จะได้เห็นหนูชัดๆไงจ๊ะ โอ้โห คุณยายคะ ทำไมปากของคุณยายถึงใหญ่จังเลยคะ หนูน้อยหมวกแดงยังคงถามด้วยความสงสัย ทันใดนั้น หมาป่าก็กระโดดลงจากเตียงแล้วตะโกนว่า ก็จะได้กินหนูง่ายๆไงล่ะ โชคดีที่มีนายพรานสองคนเดินผ่านมาพอดี ทั้งสองได้ยินเสียงผิดปกติในบ้านของคุณยาย จึงรีบเข้าไปดูทันทีและก็ได้พบว่า หมาป่ากำลังจะขย้ำหนูน้อยหมวกแดง ทั้งสองจึงช่วยกันไล่หมาป่าไป จากนั้นหนูน้อยหมวกแดงก็ช่วยคุณยายออกมาจากตู้เสื้อผ้า ทั้งสองดีใจโผล่เข้ากอดกันแน่น พร้อมกันนั้นก็กล่าวขอบคุณนายพราน ก่อนลากลับบ้าน หนูน้อยหมวกแดงได้สัญญากับคุณยายว่า หนูจะไม่ทะเลทลายและจะไม่หลงเชื่อคำพูดของคนแปลกหน้าอีกค่ะคุณยาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าหลงเชื่อคำพูดของคนแปลกหน้า ให้พิจารณาไตร่ตรองให้ถ่องแท้เสียก่อน